ว่าไปหุ่นน้ำพ่อน้ำแม่ประมาณนั้นแล้วผมก็จะมานอน
ไปใส่เข้าไปน้ำ
ใกล้ๆดีไหม โตเราไปนั่ง
เข้าไปน้ำเออเข้าไปน้ำกันเลยเนาะ
ต่างรู้จักคนหลายๆเวลามีทุกข์มีโศกมีอะไรนั่นผ่านมามันได้พึ่งพาเด้อสิบอกให้
ตอนนี้คือเราไม่
ความหมาย
ไหวกันแล้วนะฮะ เพื่อนเราก็นอนไปกันสองคนแล้วคือพายุกับอาร์ม
บอมบอม บอม
นี่คือพายุนะฮะ
บอม
พายุ เขาก็นอนหลับไปนะฮะ อาร์ม
อันนี้
คนเมื่อกี้คืออาร์มไลน์ฮะเขาก็นอนไปแล้ว แต่เราไม่รู้จะไปไหน ที่ไหนมีเหล้าต้องมีกูนะฮะ ทอฟฟี่ทอฟฟี่ทอฟฟี่จะดูแลเพื่อนนะฮะ คนนี้
บอมบอมไม่บอม
จะดูแลเพื่อน เดี๋ยว บอกก่อนว่าทอฟฟี่จะดูแลเพื่อน
ผู้ใดก็ทอฟฟี่สิดูแลเพื่อน
เออ ทอฟฟี่จะดูแลเพื่อนสองคนนอนอยู่นี่
สัญญา
เออ
ทอฟฟี่ดูแลเพื่อนสัญญาข้าพเจ้าเป็นพยาน
อืม อืม
ถุยแมนโบ
คือ ทอฟฟี่มันจะดูแลเพื่อนนะฮะสองคน นอนอยู่นั้น แต่กูไม่รู้กูจะไปไหน กูยังไม่รู้เป้าหมายเลยตอนนี้ แต่เพื่อนกูหลับไปแล้วนะฮะ คืออาร์มไลกับ ยุ เจ้าของบ้านเขาจะนอนอยู่ตรงนี้ ดูครับดู เขาไม่ไหวแล้วจริงๆแต่กูไม่รู้กูจะไปไหน วันนี้ก็ แค่นี้นะฮะสวัสดีครับขอบคุณครับ